วันนี้จะพาเดินทางไปดู หาดทรายขาวนะคะที่ขึ้นชื่อ
เออ
อ่าเราจะไปดูในช่วงของโควิด
คือเป็นที่สูบน้ำ
นะคะ ว่าจะมีฝรั่งมาไหมมีคนต่างชาติมาเที่ยวไหม
แต่ว่าต้องมีสักเรื่อง
เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าเดินทางไปที่หาดทรายขาว ถึงแล้วจ้านี่คือสนามบินนะคะดูบรรยากาศนะคะจากที่มีฝรั่งมาเต็มเยอะเลยนะคะคนต่างประเทศเยอะมากตอนนั้นนะคะในช่วงของที่โควิดยังไม่ระบาดดูสิตอนนี้ไม่มีโคอ่าตอนนี้ โควิด ระบาดดูสภาพสิคะ ว่างเปล่านะคะ ดูสิคะ มันจะไม่ทำให้เศรษฐกิจ แถบโรงแรมใกล้ๆริมทะเลนี่เป็นไงคะ หาคนพักไม่ได้ค่ะห้องว่างเปล่าหมดเลยนะคะ ดูสิ ผู้คนแทบจะไม่มีเลยนะคะมีเล็กน้อย นะคะที่เดินทางมาปกติ แถบนี้นะคะจะมีแต่ฝรั่งนะคะ เข้ามาเที่ยวนะคะตรงบริเวณนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่มี เครื่องบินนะคะบินผ่านในระยะที่ต่ำเพราะจะลงสนามบินณบริเวณนี้นะคะอันนี้คือสนามบินภูเก็ตนะคะ อันนี้เรามาที่หาดทรายขาวกันนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฝรั่งฮิตแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะมากที่สุดนะคะอันนี้คือสนามบินภูเก็ตนะคะ จะสังเกตว่า คนไทยนะคะ มีมีมาประปรายเล็กน้อยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วเราก็เป็นไงคะเศรษฐกิจไทย น่าสงสารพวกโรงแรมนะคะปิดตัวเป็นแถบนะคะ มองไปทางไหนก็แบบว่างเปล่าพนักงานไม่มีนะคะ อันนี้ก็เนี่ยคนไทยนะคะคนไทยเล็กน้อยนะคะที่มาเที่ยวกันนะคะ น้ำบริเวณนี้ใสมากเลยค่ะ ใสจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะมีเครื่องบินบินมานะคะช่วงนี้ก็จะรอกันนะคะนั่งรอยืนรอกันนะคะ มาดูเราอยู่ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศแถบนี้นะคะใกล้ๆสนามบินภูเก็ตนะคะจะได้ยินเสียงเสียงเครื่องบินอยู่ตลอดเวลานะคะบินขึ้นบินลงนะคะ เห็นแล้วเราก็ สงสารนะคะสงสารที่เขาทำธุรกิจนะคะ โรงแรมไม่มีคนพักเขาก็ต้องปิดตัวโดยปริยายนะคะ ทีนี้ก็จะทำให้พนักงานเป็นไงคะตกงานนะคะตกงานต้องไปหางานอื่นทำก่อนนะคะ ในช่วงนี้ เศรษฐกิจไทยซบเซามากเลยค่ะเมืองภูเก็ต ฝรั่งแทบจะไม่มีเดินตามริมถนนเลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะ เราเห็นแล้วเราก็ สงสารเขาเหมือนกันนะคะปิดหมดแม้กระทั่งเซเว่นนะคะเซเว่นจากที่แบบว่าขายดีๆ บางร้านนะคะเซเว่นบางร้านทั้งภูเก็ตรู้สึกว่าจะเหลืออยู่ อยู่ที่เดียวนะคะ ไม่กี่ที่ ไม่กี่ที่นะคะ ใครที่เดินดูนะคะ เราจะเดินไปถึงนะคะ ร้านมินิมาร์ทเล็กๆก็ปิดตัวลงนะคะ ร้านค้า ร้านอาหารนะคะ ปิดตัวลงเกือบ เกือบทั้งหมดนะคะ เกือบทั้งหมด แต่ก็บางร้านก็พยุงตัวอยู่ได้ แต่ว่าไม่จ้างพนักงานนะคะ เครื่องบินลำนี้ไลออนแอร์นะคะ กำลังจะมุ่งหน้า กำลังจะบินขึ้นมานะคะ เราก็มาชมบรรยากาศ เอาบรรยากาศนะคะ เอาบรรยากาศไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ สงสาร สงสารคนที่เขาทำธุรกิจนะคะ คือริมชายหาดหาดทรายขาวจะมีที่พักเยอะมาก แต่พอเรามองออกไปแล้วมันว่างเปล่า แม้กระทั่งสวนสนุกที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เป็นสวนสนุกใกล้ๆนะคะ ที่เด็กที่ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเที่ยวนะคะ มีสวนน้ำเล็กๆก็ปิดตัวลงนะคะ คนงานก็เลิกจ้างนะคะ ก็ปิดตัวลงก็ไม่มีอะไรนะคะ สงสารมากนะคะ สงสารจริงๆ เราเห็นแล้วเราก็อยากจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เปิดประเทศนะคะ อยากให้โควิดหายไปเร็วๆ อยากให้มีคนเข้ามาในประเทศเศรษฐกิจไทยจะได้ดีขึ้นนะคะ ไอ้พวกไหนประท้วงก็ประท้วงไป ก็แล้วแต่เขานะคะ อันนั้นเป็นความคิดนะคะ บ้านอันนี้รู้สึกว่าเป็นทางระบายบำบัดน้ำเสียมาแล้วนะคะ ใสสะอาดแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลนะคะ บำบัดล้างเรียบร้อยนะคะ ไม่มีมลพิษนะคะ สังเกตจากที่น้ำนะคะ ใส เราเห็นตัวปลานะคะ มองเห็นตัวปลา อันนี้คือเครื่องบินจะลงแล้วนะคะ ตรงนี้แหละไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ ที่เข้ามาดูกันก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ มองเห็นตัวปลาเห็นไหมคะ เป็นน้ำทะเลนี่แหละค่ะ มองเห็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะ บรรยากาศตรงนี้ดีค่ะ ดีมาก แล้วก็น้ำก็ใสนะคะ ถึงว่าฝรั่งมันชอบ ชอบมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวตัวนี้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ธุรกิจโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆก็รู้สึกเขาได้ถามสอบถามจากคนที่เขาขับสามล้อนะคะ สามล้อที่เรานั่งมาดูกัน จะห่างมาจากที่จอดรถก็ประมาณสองกิโลนะคะ อ่า คนละยี่สิบบาทนะคะ คนละยี่สิบบาทไม่แพงนะคะ อุดหนุนกันไปนะคะ อุดหนุนกันไป ทีนี้บริเวณนี้นะคะ อ่า มันก็จะมีบ้านพักนะคะ บ้านพักตากอากาศของ เขาบอกว่าแถบนี้เป็น เป็นพวกอะไรนะ อ่า พวกรัสเซียนะคะ รัสเซียแล้วก็พวก Mali นะคะ
อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยว
มีธุรกิจหุ้นธุรกิจนะคะร่วมกันนะคะ
เอาเอาวิ่งหลงทางวิ่งหลงทาง เอาหลงทางค่ะแบงหลงทาง
มา สร้างโรงแรมนะคะ เป็นเจ้าของโรงแรม แล้วก็หุ้นอาจจะหุ้นกับคนไทยด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าในผืนแผ่นดินไทยต้องใช้สิทธิบัตรของคนไทยนะคะ ในการจดทะเบียนนะคะ ต่างชาติไม่สามารถจดได้ แต่ถ้าหุ้นน่ะได้นะคะ อ่า ก็
เขาเรียกปูอะไร ปูใส่ส้มตำนี่แหละ
ก็รู้สึกว่า
อันเนี้ย
ก็ยังพอมีนะคะพอยังพอเห็นอยู่
ฟังเสียงน้ำไหม
ที่เขาจะสร้างเสริมขึ้นมาอีกเพื่อรองรับ
ฟังเสียงคนนะนี่
นักท่องเที่ยวในโอกาสที่โควิดหายไปนะคะ ธุรกิจคงจะกลับมาบูมเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ อันตอนนี้อะไรในแอร์เอเชียนะคะ กำลังจะขึ้นบินขึ้นอีกแล้วนะคะ อันนี้แหละไฮไลท์สำคัญนะคะ ของหาดทรายขาวนะคะ ใครยังไม่เคยมาเที่ยวมานะคะ มาบรรยากาศดีมากค่ะ อ่า เราก็ว่าทำไมถึงว่าเรียกหาดทรายขาว มันขาวจริงๆค่ะ สะอาดนะคะ สะอาดเป็นหาดที่สะอาดมากนะคะ เป็นหาดที่สะอาดนะคะ ตอนนี้เรามาก่อนนะคะ เรามาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝรั่งมาคงจะเต็ม เต็มหาดนั่นแหละนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เรายังฝรั่งยังไม่มา เราก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวก่อนนะคะ เอาเดี๋ยวดูลำต่อไปนะคะ กำลังจะบินมาแล้วนะคะ ดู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 นะคะ ดูมาแล้วมาแล้วนะคะ นี่แหละไฮไลท์สำคัญของหาดทรายขาวนะคะ ที่แรกเราคิดว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะฝรั่งมันเยอะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เรามาจากประเทศเรา